สำหรับคลิปนี้มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าตามมาชมกันค่ะ เป็นวันที่ฝนตกนะคะแล้วก็มีลม โทรศัพท์ป้านิดร่วงไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยว ฝนตกทางอเมริกามันจะเป็นยังไงบ้างต้นไม้ใบหญ้าเป็นยังไงตามมาดูกัน นี่แหละค่ะหลังจากฝนตก3 วันก่อน ตอนนี้หญ้าเริ่มเขียวชอุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อย ถ้าหากว่าฝนหยุด ทุกบ้านก็จะได้ยินเสียงเสียงหนึ่งนะคะเสียงนี้มีทุกบ้านแน่นอนนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะพอได้ น้ำฝน พออากาศเริ่มดี ใบไม้ก็เริ่มปริใบแบบนี้นะคะ มุมนี้จะเป็นมุมที่สวยมากนะคะเมื่อมีแสงแดด แล้ว มันจะมีดอกสีม่วงตัดกับสีเขียวสวยงามนะคะเดี๋ยวป้านิดจะเอามาให้ชมอีกรอบหญ้าเริ่มยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวชาวบ้าน แต่ละบ้านก็จะต้องตัดหญ้าแล้วก็จะได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าดังสนั่นหวั่นไหวกันทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่า บ้านไหน ปล่อยให้หญ้ายาว เกินไป เขาจะมี ticket หรือมีตั๋วถึงบ้านเลยนะคะเพื่อตักเตือนรอบแรก นี่ก็เป็นดอกพีชใน วันที่ฝนตกนะคะก็จะหงอยเหงานิดนึง แต่ก็ตัดกับ ดอกเมเปิล ที่ กำลังเริ่มจะมีลูกนะคะ มันจะเป็นช่วงที่กำลังจะออกลูกของดอกเมเปิลนะคะตรงโน้น เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ วันฝนตกทางบ้านป้านิดที่อเมริกาฟ้าร้องถึงเมืองไทยไหมคะ